อยกินเช้า
บ่ บ่กินอีกบ่มาเด้อ
บ่
<laughs> มาเด้อมาเด้อมากินข้าวกับตำบักหุ่ง
อิ่ม
ยังเหิงเล่นนี่จังกินตำกินปลาทอดแดดเดียวปลาแดดเดียว ปลาทูกับปลานิ่นหน่อย ผักก็มีผักชะอมเด้อเก็บมาจากสวนเด้อพี่น้องเอ้ย กะหล่ำหัวแน่นแน่น เอามาเมื่อคืน ข่อยหิวข้าว สังขยาคิดว่าเจ้าของสิกินเบิดอยู่บ่ <laughs> สองหน่วย หนึ่งอยู่เพิ่น
ยังเหลืออีกอยู่
อืมหนึ่ง หนึ่งไว้แต่เมื่อคืนคุณยาย เช้าก็มาอุ่น ก็ได้ข้าวโพดมาอีก ก็เลยต้มข้าวโพดไว้ใต้ซึ่ง อุ่นขนมไปพร้อมโอ้สังขยาบักอื้อไปพร้อมติล่ะ เฮ็ดหนึ่งได้สอง
มื้อนะ มื้อนะไป
อืม ลงท้องข่อยนี่แล้ว
บ่ แล้วจะไปอันมาพอ
อืม
มาพอกับครัว
มื้อแลงเขายังสิเอาหยังมา
มาพอจักองค์
เอาอืมแปด เอาอีหยังก็ แตงไทยกับข้าวโพดมาเฮ็ดของหวานให้เพิ่น
เอาแกงไทยเพิ่นสันอันนั้นอยู่บ่
ฮะ
เพิ่นสันเนื้อสัน
เอาบักแตงไทยบักบ้านเฮาเอิ้นบักแตงบักแตงกิ่ง้บ่
โอ แตงกิ่ง นี่เพิ่นว่า
<laughs> ข้อยเอิ้นบักแตงไทย มันสุกล่ะ กับข้าวโพด เฮ็ดของหวานใส่กัน มันก็เฮ็ดของหวานอีหยังไปให้เรา
เอ้ามาม่วนนี้ไปใส่
มันแหละ
หนิง
หึ
ม่วนนี้ไปใส่เบิดลูกน้องเจ้า
ลูกน้องนอนแล้วเวลานอนมันมันกินข้าวแล้ว หมูหันเข้าในห้องห้องนอนแล้วย่า
บักนั้น
บางนั้นบ่มันเสียเป็นสองเดือนน่ะเขาเอาไปกินล่ะ
โอ้ย
ตั้งแต่ รุ่นม้าติดเสื่องกันใหม่ๆ เสียเลยมื้อเดียว เขาไปกิน
เขาบ่เห็นมัน
อืม อืมสองเดือนกว่า มันบ่อยู่ได้บักนั้นเขาว่าซั่นมันสิเงียบจังซี่บ่
บ่ได้ยินเสียงฮ้องเสียงหยังจักเทื่อ
อีนั่นนอนแล้วกินอิ่มแล้วก็นอนเราได้เวลานอนเราก็นอน
โอ้
สี่โมงห้าโมงแลงที่เราตื่น <laughs> ตื่นออกไปหายางไปหาเขาห้องน้ำแล้ว เดี๋ยวกลับมานอน บ่มีพิษภัยกับไผหรอกอีน่ะ
นี่
อืมผู้เหลืองแม่ยายเก็บไปเที่ยว
โอ้ยบ่ หลาย เขียวทน
โลนสิเบิดอ่ะ
ของข่อยคือการโดนกองอุ่น
บ่ มีกระดกดก เวตัดเอาอยู่ มันดกหลาย
มันสูบเป็นอยู่บ่หมีเนี่ย
เป็น แต่ว่าหนิงบ่ทันได้ซุปจักเทื่อเลย
เป็นอยู่เจ้าของบ่ลองสูบจักเทื่อ โคตรอีหลีโอ้ยเหลืองโพดเหลืองนี่
สิลองซุปอยู่จักหน่อยอยู่ ให้มันใหญ่กว่านี้ก่อน
โอ้ยโดนกองกินโพด
<laughs>
ถ้ากินคือบ่มาเก็บ
ขายแม่ยายติ๋ม
อืม
แล้วมายามบ่มีพุ่นน่ะ
อืม
ยามมีแล้วบ่มาเอา
โอ้พะโล้โอ้ยเอ้ยเจ๊เจ๊ไปปูเป็นหยัง
เสียดาย
เจ๊ไปปู
บ่แพงบ่
ที่กรุงเทพ เก็บไปปูแพ้แล้วก็เขียวบ่ทนเด้อเขียวมือเดียวก็เน่า
แม่น ของผู้เหลืองเนาะ
อืม
ตะกี้ขึ้นจังหันน่ะ เก็บไปให้เราดูกินข้าวด้วยพี่น้อง กินข้าวแล้วมันอยู่นี่เนาะ
หลายล่ะ
อืม แต่เสียดาย
เออขึ้นสูง
ยามมีก็บ่มีผู้ใดเอายามบ่มีก็มีคนเอา
ยามมีก็บ่มีผู้มาเก็บแต่ยามมันบ่มีเลยโอ้ย
<laughs>
กลางคืนก็มาสึก
บ่
อืม
เงินใหญ่อันนั้นตัวเพิ่นหลายผู้เพิ่น
อยู่ข้าง
แม่น
มันก็บ่ขายได้ฮะ
บ่
อืมเขาก็มาแหย่ใส่แต่ข่อยติ
อ่ะ
ข่อยก็เอาบ่ได้ผู้ข่อยตายเบิดอะ มีแต่ขึ้นกกดอกจำปาแดง
ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่แล้วปลูกผู้บ่ขึ้น มันตายแล้ววะ
อืม ยามมันมีบ่มีผู้มา เออกู
โอ้ย ยามมันมีก็บ่อยากคือเฮานี่ล่ะแนวมีบ่อยากแนวอยากบ่อยากกินแนวอันบ่มีหันอยากพะโล้ อืม
อยาก
สองหน่วยไม่ไงไปเอา ขากลับเจ้าจังมาเอาบักอื้อ
อิหยัง
ดังอยู่โต๊ะหั่น
เอามาตั้งไว้นี่ให้กูกูเป็นเครื่องกูมาเอา
อืม
มาเอาไปสิ
เอาไปกินนะสองหน่วย
ไปดูดเอาของก่อน พ่อใหญ่บ่ไปแว่ดาว อันแม่เราต้องสิอุดหนุน บ่ไป
อืม
ถ้าเราบ่อื่นได้บ่ไปแล้วพ่อใหญ่
แล้วบ่ค่อยอยู่ละ อยู่ห้องน้องกุดพุ่น
เพิ่นเฮ็ดอยู่บ่ศาลาเพิ่นผู้
เฮ็ดอื้อนี่หน้าแมงวันเด้อเด้อแมงวันเริ่มออกเฮ็ดอยู่ เขามาเฮ็ดผู้ใหม่เจ้าใหม่มาเฮ็ดม้างออกใหม่เบิดตัว
เอ้า
มันเฮ็ดบ่ได้ มันผิดแปลนเขาเนาะเฮ็ดไปทั่วทีป
ของแนวบ่แม่นช่างก็มาเฮ็ดเนาะ
อืม
เฮ็ดตั่ว
บัดนี้อืม เงินก็เอาไปเบิดเกิน เสียเงินใหม่อีก จักแสนเนาะ สามแสนบ่ค่าสร้าง เขารื้อใหม่เบิดคันบ่รื้อเขาบ่เฮ็ดให้
อืม
มันสิเสียสร้างเขาเขาว่า มันบ่ได้ฉากได้หยัง
ว่าแล้วเฮ็ดไปทั่วทีป
อืม ม้างออกใหม่เฮ็ดใหม่เบิด
โอ๊ยแต่สิโตน
อืมแต่อีโตนยังว่า
สิบ่แล้วจักเทื่อ
บ่บ่แล้วเหรอ
เอาแต่เงินไปกิน
เพิ่นก็เลือกคือกันเนาะโอ๊ยยาก
บ่ได้เฮ็ดให้เขากินตั่วพวกช่าง
อืม บ่คือสร้าง อือ ตัวเก่า ตัวเก่าบ่จักซื้อข้าวบ่จักซื้อกับข้าว ทุกอย่าง อยู่ในหั้นเบิด
อันนี้เขาเฮ็ดกินเองเขา
เขาบ่มาวุ่นวายเดะ แต่ว่าเรามีเราก็ให้เขาไป
เออ
เขาบ่ได้เรียกเรียกร้องหยังถ้าเรามีคือจั่งซี้ กับข้าวกับน้ำหลายหลายจั่งซี้ก็แบ่งให้เพิ่นเอาเอง
คนไสล่ะมาเฮ็ดบัด
บ่ได้ถาม บ่ค่อยได้คุยกับเลาเพราะว่าเขาบ่มายุ่ง
โอ้
อืม คือพวกนั้นแม่นเบิด ไปซื้อข้าวมาให้ซื้อไก่ซื้อหมู
เออ มาเฮ็ดกินอยู่หั้น
อืม เอาไปฮอดเรือน ถังน้ำเสียเบิด
เออ
<laughs> ก็จั่งว่าเป็นจั่งซั้นตั่วล่ะ ได้ผ่าไส้ตั่วตัดไส้ตั่ว ตัดไส้เดะพ่อใหญ่นั่น
ไปตัดใส่
สร้างผู้เก่าติ
บ่
ออกจากนี้ไปแล้วก็ตัดไส้ ไส้ตัน
เออ
กินหลาย
กินของวัด
กินหลาย
กินของวัดบ่สาดหน้าเนาะ
<laughs> ฮ้วย
บ่สาดหน้าตั่วนี่
อืมบ่มีเด้อ ชาติหน้าบ่มี
มันสาด
ชาตินี้อย่างเดียว
อืม
เอาออกจากนี้แล้วก็ ไส้ตันผ่าไส้
คนบ้านใดล่ะนี่
ทางไปโขงเจียมอิหยัง ลงสะพานนี่นะ ก่อนถึงสะพานนะ หมายอิหยัง อืมจำบ่ได้แล้ว สั่งประจำแล้วหั่นล่ะ
สะพานไส
สะพานไปโขงเจียม
อืม
สร้างประจำเราเฮ็ดหยังบ่เคยแล้ว
อืม
<laughs> ในครัวก็บ่แล้วเด้ บ่มาเลย
กินไปแต่แซ่บเลย
อืม
กินคนหิว
หิวข้าว ง่วงก็เอาไป
เออ
ตัว บ่แม่นชาตินี้ชาติหน้า ชาตินี้คักๆ
ชาตินี้แล้ว ชาตินี้แล้วอะไรชาติหน้าดอก
อืม ใส่ชาตินี้ติ
อืม
แม่น
กินได้เลยตัดใส่
ไม่ใส่มันตัน
ตันตัว
อืมมันหลายเนาะ
มันไปบ่ได้เออ ไปบ่ได้มันกินได้ด่ะ กินได้ปีด่ะ
กินตลอดเพราะว่า เราเฮ็ดตลอดครัวศาลาอืมแล้วแม่นเราเฮ็ด แต่บ่แล้วจักเทื่อ แต่ก็สิโตนเขา
เออ
เขามาอีกก็ให้เฮ็ดอีกว่าสิโตน ว่าบ่มีก็ให้เฮ็ด เฮ็ดแล้วเขาก็เฮ็ดเราอีกคือเก่า
โอ้ย
<laughs> อืม
บาดนี้ได้สร้างใหม่
อืม เฮ็ดแล้วสิโตนเขา เขามาเฮ็ด เขาก็เฮ็ดเราอีกคือเก่า
อืม เนี่ยเฮาบ่ได้ไปคุกคีนำเพิ่นเฮาก็บ่รู้จักตัวเด้อ
งวดนี้ก็น่าสิงวดสุดท้ายมั้งเพราะว่ามันหนักแล้วเด้ เจ็บหนัก เกินแล้วก็เลย
บ่ก็ฟ้าวเฮ็ดให้ดาวมันไข้อยู่ แล้วก็ให้มันเดียว อันเฮ็ดได้ปีละ
ที่แรกก็ว่าบ่เอานั่นล่ะบัดนี้สิโตนญ้อนว่าสิโตน คนก็ ญ้อนว่าสิโตนกันล่ะยาย
อืม
เออให้โอกาสเฮ็ดอีก เขาก็เฮ็ดเราอีกคือเก่า
อืม
<laughs> บ่เป็นหยังใช้หนี้ไป ถือว่ามันยังบ่เบิดเวรต่อกันก็ได้มาเฮ็ดนำกันอีก
อืม
อืม ตามมัน คันยังมีเวรนำกันโอ้ยอยากหนีปานใดก็หนีบ่ได้ มีแนวง้อมาหากันคือเก่าล่ะยาย
หนีบ่ได้
อืม เพิ่นแล้วเบิดเวรเบิดกรรมอืมเบิดคือจบกัน สิ้นกันขาดกันจัง คือเฮาจั่งซี้ล่ะ อยู่ไปใส่กรรมไปยายเอ้ย กรรมหลายหลายกรรมบ่แบจักเทื่อ
อืม อืม
อืม
อันนี้อัน
ทั้งวัดผู้เห็นแล้วหรอบ่
เดี๋ยวอะไรนี่
แล้วเบิดแล้วแม่นบ่
ยังว่าเดี๋ยวบ่เดี๋ยวท่านเดี๋ยวนะ ยังขาสีขาหยัง
อืม แต่เพิ่นแกะนี่ก็บ่ได้ขึ้นไปจักเทื่อดอก
แกะเดี๋ยวเด้เอาคนนี้ไปเฮ็ดหม้องใหม่
เบิดเหลือแต่บักเขือเทศพี่น้อง กินไปจมไปคุยไป เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ แซ่บแล้ว